เราตายเทื่อนึงแล้ว เราตายเทื่อนึงผมไปเก็บดอกไม้อยู่ต้นนั้นพุ่น ผมมายืนไห้อยู่หน้าประตู
ในวัย ห้าสิบเก้า ปีของแม่ตุ้ม กับชีวิตช่วงบั้นปลายกับสามีผู้มีจิตใจประเสริฐ คอยหุงหาดูแลเสมอต้นเสมอปลาย แม้ในวันที่ต้องต่อสู้กับโรคไตวายระยะสุดท้ายอย่างทุลักทุเล พิษของโรคร้ายนี้เคยทำแม่ตุ้มหยุดหายใจไปแล้วกว่า สี่ ชั่วโมง จนคนที่เธอรักต้องกึ่งทำใจ ชีวิตคู่ตายายอาจถูกความตายพรากจาก
ตายหมายถึงยังไงเขาหยุดหายใจเหรอพ่อ
หายใจ
ที่
เราตายเทื่อนึงแล้วอยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดอันอยู่อำเภอเกษตรพิสัย เอาขึ้นรถไปเราก็ตายเทื่อนึง พยาบาลให้พุ่น
เหรอ
พยาบาลซุ่มสิไปส่งเราส่งเขาจังหวัดให้พร้อมพุ่น กอดแขนผมลมอ้อมพุ่น
ไม่แล้วพ่อไงพ่อก็ไปเก็บดอกไม้มายืนร้องไห้เมีย หยุดหายใจอย่างเงี้ยเหรอ
ผมมานั่งผมมายืนสูบยาอยู่สูบยาเอาเฮ็ดจังได๋ไปจังสิคืน
อ่า
ผมก็เลยไปเอาน้ำหวานกรอกปากเราไปเอาน้ำห้อนใส่ผ้าคม เอาไปมาเราคืนมาเป็นคน
โอ้
ความตายพาเธอกลับมา เพราะเหมือนว่าห่วงสุดท้ายยังไม่สิ้นสุด ลูกสาวที่พลัดพรากตั้งแต่สองขวบคือความหวังเดียว แม้ลมหายใจจะรวยริน แต่หัวใจไม่ยอมดับ วันนี้อีเต้ยอีจันเดินทางมารับอีกหนึ่งความหวังที่บ้านข้องไก่ ตำบลชุมช้าง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายครับ
มันเป็นห่วงไม่ได้เคยได้พูดอะไรกับลูกเลยอ่ะมันเป็นห่วง ห่วง คิดทุกวันนอนก็ไม่หลับต้องกิน ต้องกินยาระงับประสาทอ่ะคิดถึงลูกอยากเห็นลูกอ่ะ
คนโตได้เห็นละ คนคนสามคนสี่เห็นละเหลือแค่คนที่สองคือพี่อึ่ง
จ้ะ อยากเห็นลูกหมดทุกคนแล้วไม่อยากจะอยู่แล้วทรมานคนดูด้วยสงสารแก
แล้วเราไปรู้จักกันกับแฟนได้ยังไง
อ๋อเขาไปออกเรือแม่ก็ไปทำงาน อยู่ร้านแม่แม่แม่เลี้ยงเขาเปิดร้านอาหารก็เลยไปเปิดไปทาขายช่วยเขาแม่ตัวเองเลี้ยงคนเรืออยู่อะจ้ะ
แม่ของแม่ตุ้ม
จ้ะ
เลี้ยงคนเรือหมายถึงเป็นคน เป็นเจ้าของเหรอ
จะเป็นคนทำกับข้าวทำอะไรให้คนเรือกินอย่างนี้จ้ะ
อ๋อ แล้วเราก็เลยได้เป็นลูกมือเป็นคนช่วย
จ้ะ
เจอกันกับแฟนได้ไงแฟนชื่ออะไร
แฟนชื่ออ้วนเขาชื่อจริงชื่อชาญเจอเขามาพักอยู่ที่บ้านแม่เวลาคนเรือมาอย่างนี้เขาก็มาพักที่บ้านแม่ก็แม่ก็ทำกับข้าวเขากินบางคนเขาก็ให้ทีละห้าร้อยทีละพันอย่างนี้
อ๋อ อ๋อเหมือนถ้ากลับเข้าฝั่งทีนึงก็จะมาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กินข้าวนอนอยู่ที่นี่
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่ได้พบรักกันกับพ่ออ้วนเนี่ย
อายุสิบสี่ปีสิบห้าปีนี่แหละสิบห้าปีจ้ะ
จีบกัน
จ้ะแม่บอกว่าถ้ามึงรักชอบกันมึงก็ผูกข้อมือข้อมือกันซะก็เลยอยู่ตกลงอยู่ด้วยกันพออยู่ด้วยกันเขาออกเรือไปแล้วทีนี้ก็ท้อง
อืม
ออกเรือไปก็มาบ้างไม่มาบ้าง
อืมแล้วแล้วเราอยู่กับใครล่ะตอนระหว่างท้องอ่ะ
อยู่กับแม่ไปทำงานโรงงานไปแกะกุ้งหั่นหมึก
หรอ
จ้ะ
ในขณะที่ยังท้องอ่ะนะ
จ้ะจ้ะ ไปมามาไปสองสามเที่ยวเดือนสองเดือนถึงจะมาหาเมียทีนึงพอใกล้จะคลอดเขาก็มา
อืม
มาแล้วเขาก็พาไปเช่าบ้านอยู่ต่างหากได้เดือนหนึ่งเขาก็ออกเรือไปตอนนี้ก็ไม่มาไม่เห็นเลย
ตอนนั้นน้องเป็นเด็กผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเราเริ่มตั้งชื่อยัง
จ้ะ เมื่อก่อนชื่ออึ่งแล้วก็ชื่อชื่อมะลิซ้อนหรือมะลิซ้อนนี่แหละเมื่อก่อนแม่ยายเขาตั้งชื่อให้แต่เลยไม่ชอบเลยก็เรียกกันอึ่งอึ่งต่อมานี่แหละ
ทำไมเรียกว่าอึ่ง
อืมตัวมันเหมือนอึ่งไง
เหรอแล้วเราไม่ได้ไปแจ้งเกิดลูกเหรอ
ไปแจ้งแต่เขาบอกว่าต้องให้พ่อมาแจ้งด้วย
อืม
เขาก็เลยไม่ได้แจ้ง
ก็กลับมาก็เลี้ยงลูกทั่วไปปกติไม่ได้ไปติดต่อทำเรื่องอะไรเราเราก็ทันได้ให้นมได้อุ้มลูก
จ้ะ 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 ได้ได้สองปี
สองขวบ
จ้ะ
ตอนนั้นเริ่มเดินยังสองขวบเนี่ยเดินแล้วแล้ว
เดินแล้ว จำจำแม่ได้แล้ว
รอแล้วเขาเขาเรียกแม่ยัง
เรียกแม่แม่ตุ้ม
เรื่องราวของเด็กหญิงสองขวบในอกแม่ เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนในวันที่สามีกลับมาบอกให้พาลูกสาวไปอยู่กับแม่ย่า นับจากวันที่ห่างอกวันนั้น ก็กลายเป็นความพลัดพรากจนถึงวันนี้ สี่สิบ ปี
วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
พ่อเขาบอกว่าให้เอาลูกไปไว้บ้านกับแม่เขา เรือเข้ามาแล้วเขาจะมารับแล้วกลับไปอยู่บ้านด้วยกัน ย่าเขาบอกว่าไป กูจะเลี้ยงไว้แล้วมึงก็พากันไปทำงานไป
คืนนั้นที่ก่อนที่จะต้องแยกกับลูกอ่ะ คืนนั้น ทำอะไรกันมั่งอะ
ทำไมนอนไม่หลับเลย นอนกอดแต่ลูก นอนกอดลูกแล้วก็น้ำตาไหล ว่าจะอุ้มกลับมาคืนแล้ว กลัวย่าเขาไม่ให้เอามา ก็เลยพากันมา ลูกก็ร้องไห้ในเปล ก็ไม่รู้ยังไงแล้ว ก็หันหลังกลับ จะไปหอมลูกกิน มึงไม่ต้องมายุ่งกับมันหรอก มึงไปเลย ไม่ต้องมานี่มันหรอก มันอยู่กับกูไม่เป็นไรหรอกเขาว่า
รอ
ก็เลยกลับ กลับมาก็ตัดใจไม่ได้
ทำไง เป็นไงมั่งกลับมาคืนแรก พอกลับมาถึงสมุทรสาคร
ก็อยู่อย่างนั้นแหละ นั่งคิดลูกเห็น เห็นตอนมันวิ่งออกวิ่งเข้า มันไม่ได้ใส่กางเกงอ่ะ
อืม
มันถอดเสื้อถอดผ้าล่ะ วิ่งเล่นของมัน วิ่งไปวิ่งมา คิดทุกวันนั่นแหละว่า เออ ถ้าเราไม่ตามหาลูก ลูกก็คงตามหาเรา นอกจากเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนแค่นั้นแหละ
แล้ว แล้วยังไงที่นัดกันว่าเดี๋ยวกลับมาแล้วจะย้ายกลับไปอยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่ากันเขาว่าไง
อืม ไม่พูด เขาก็หันหน้าหนีไป กลับไปเรือ พอเรือจะออกเขาก็มาบอกว่าเรือออกแล้วนะ
อ่า
เขาก็ไปแค่นั้นแหละ
อ่า
ผ่านไป สามเดือนเขาถึงจะมา
อ่า เขาแวะมาแล้วเขาว่าไง
เขาบอกว่าไม่ต้องรอเขาเลยนะ เขาจะไปออกเรือนานๆ ห้าเมื่อห้าปีเขาว่าอย่างนี้
อืม
ไม่ต้องรอเขาหรอกลูกก็ไว้กับแม่นั่นแหละว่าอย่างนี้
อ้าว ทำไงได้ยินแบบนี้
ตัวเองก็อยู่ไป ตัวเองจะมีใครก็มีไปว่าอย่างนี้
อ้าว แล้วทำไงทีนี้พอได้ยินแบบนั้น
ก็ไม่พูดอะไรก็ แล้วแต่มันจะทำแล้วแต่มันจะ
แล้วลูกล่ะ
ลูกก็เอออยู่กับแม่คงไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยว สักวันแล้วก็คงเห็นหรอกว่าอย่างนี้ เลยไป
อืม
หาอีกคนที่มันพามา บอกเขาว่ามันตายแล้วก็เลยไม่ได้ไปหาลูกเท่าทุกวันนี่แหละ
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเลี้ยงจนถึงสองพันห้าร้อยสามสิบ
จ้ะ
สองปีเอาไปยกให้พ่อปู่แม่ย่า
จ้ะ จ้ะ
ผ่านมาอีกยี่สิบปีเลยเหรอปีห้าศูนย์เหรอ
จ้ะ
เอาแล้วระหว่างปีระหว่างสิบยี่สิบปีเนี่ยสิบสิบห้าปีทำอะไรทำไมเราถึงไม่ได้กลับไปหาพี่นิ่มเพื่อจะไปตามหาลูกอ่ะ
ทำแต่งานไหนแม่ก็แก่แล้วต้องเลี้ยงแม่ต้องลูกหลานก็เยอะ
อืมอืมอืม
ลูกหลานตั้งห้าหกคนก็คนคนเดียวทำงานไหนจะเสียค่าเช่าบ้านไหนจะกินไหนอะไร
หัวอกคนเป็นแม่ แม้คำว่าหน้าที่จะค้ำคอแค่ไหน เวลาผ่านไปหลายสิบปีลูกคนนี้ก็ยังอยู่ในใจเสมอ ในวันที่แม่ตุ้มพร้อมทั้งใจ พร้อมทั้งเงิน เธอเหมารถออกตามหาลูก แม้จุดหมายจะเลือนราง แต่ก็ขอไปหวังเอาน้ำบ่อหน้า
แม่เคยไปนะแม่เคยนั่งนั่งรถไปคนเดียว
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
พอดีโควิด รัฐบาลก็ให้เงินหมื่นห้า
อืม
แม่ก็ พาแม่ไปหา เหมารถในพลวิสัยพาเขาไปว่า บ้านนี้บ้านนั่นบ้านนี้เขาว่าเขาไม่รู้พาขี่ไปจนหมดเงิน เจ็ดเจ็ดพันน่ะไม่มีไม่ได้เรื่องอะไรเลย แม่ก็ไม่รู้ทางเข้าไม่รู้อะไรไง
อืมไปตามหาน้องอึ่งเนี่ยเหรอพี่อึ่งเนี่ยเหรอ
จ้า จ้า จ้า
ข้อมูลของพี่อึ่งพี่อึ่งเนี่ยลักษณะมีอะไรที่เป็นจุดสังเกตบ้าง
อืมเนี่ย มีนี่
มีอะไร
มีไฟ
ข้างไหน
มี ข้างนี้หรือข้างนี้ไม่รู้จำไม่ได้ใส่จะข้างนี้แหละ
แต่เป็นไฝเลยใช่ไหมโหนกแก้มเหรอ
จ้าตรงนี้เนี่ย
ข้างเดียวใช่ไหม
จ้าตรงนี้นี่
ลักษณะอะไรของพี่อึ่งที่ที่
เขาจะเป็นคนล่ำ เป็นคนล่ำล่ำแล้วก็ คนตัวไม่ใหญ่หรอกคนตัวเล็ก
อืมพี่อึ่งเกิดปีอะไร
พี่อึ่งเกิดสองแปด
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดจำได้แม่นเลยใช่ไหมเนี่ยคือปีเกิดลูกใช่ไหม
จ้า จ้า ใช่
เลี้ยงจนถึงสองพันห้าร้อยสามสิบ
จ้า
สองปีเอาไปยกให้พ่อปู่แม่ย่า
จ้า จ้า
พ่อพ่อปู่แม่ย่าชื่ออะไรไม่รู้รู้แต่นามสกุลก็คือสีอะไรนะ
ไม่รู้ไม่ สีหาราชเพ็ญวงศาสีหาราช
กับ สีหาราช
จ้า
กับเพนวงศา
จ้า
มีพี่มีน้องไหมตาอ้วนเนี่ย
มีชื่อชื่อเพนพี่ชายเขา
พี่ชายชื่อเพน
จ้ะ
ชื่อจริงชื่ออะไร
ไม่เห็นเขาเรียกเลยเพนเพน เห็นเขาเรียกพี่ชายเขาชื่อเพน
หรอเป็นแท้ๆไหมพี่ชายแท้ๆไหม
แท้ๆเขา
หรอเขาทำงานอะไรอยู่ที่ไหนตอนแม่เจอ
เมื่อก่อนเขาทำเมื่อก่อนเขาทำงานเป็นยามยูนิคอร์ด
ยูนิคอร์ดคือที่แม่ไปแกะกุ้งนั่นน่ะเหรอ
จ้ะ
อยากฝากอะไรไปบอกพี่อึ่งก่อนไหม
บอกว่าแม่ขอโทษที่แม่เอาเชื่อพ่อเอาลูกไปไว้กับย่าไม่ได้เลี้ยงลูกเอง
แล้วถ้าสมมุติอย่างเงี้ยถามตรงๆอันนี้คุยกันแบบไอ้เนี่ยแล้วถ้าสมมุติ
จ้ะ
ลูกเขาคิดว่าแบบแม่ป่วยแล้ว มาตามหาตอนป่วยอย่างเงี้ย
อืม
เราโกรธเขาไหมเนี่ยเราจะโกรธไหมเอาจริง
ไม่โกรธไม่โกรธเขาไม่มาหาแม่เขาไม่โกรธแม่ไม่โกรธเขา แม่ขอให้แต่ว่าเขาอยู่ มีกินอยู่ดีมี ไม่ เดือดร้อนอะไรไง
อืมอืม
เขาไม่มาหาแม่เขาไม่นับถือแม่แม่ก็ไม่โกรธเขาเพราะแม่เป็นคนเอาเขาไปไว้กับย่าเอง
อืม
แม่รักหนูแม่อยากเห็นหนู แม่ไม่ให้ลูกมารับเลี้ยงแม่ไม่ให้ลูกมาดูแลแม่หรอก แม่อยู่แค่นี้อยู่กับน้านี่แม่ก็สบายใจแล้ว
ห่วงสุดท้ายของคนตายแล้วฟื้น ลูกสาวคือความหวังเดียวของลมหายใจที่รวยริน ภารกิจนี้จะมีปาฏิหาริย์รออยู่ปลายทางหรือไม่ ต้องติดตามเอาใจช่วยแม่ตุ้มนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎ เกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้